คิดเช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตันมีเมนูเอาใจคนชอบงามาฝากกันนะคะ นั่นก็คือเมนูขนมเข่งงาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวงามาคั่วกันก่อนค่ะ สูตรนี้นะคะใช้งาขาวและงาดำผสมกันนะคะ อยู่ที่ 1/4 ถ้วยตวงค่ะ คั่วให้งาของเราสุกค่ะ สังเกตนะคะว่าสีของงาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำงาที่เราคั่วจนสุกแล้วไปบุบให้แตกค่ะ เราจะไม่โขลกจนละเอียดนะคะ จะบุบแค่พอแตกเพื่อต้องการกลิ่นหอมของตัวงาค่ะ หลังจากที่งานะคะได้ตามความต้องการของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้ตัวงาของเราเย็นสนิทก่อนนะคะ ระหว่างที่รอให้งาเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ลงไป1ถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นให้เราค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อนวดแป้งนะคะสำหรับน้ำเปล่านะคะ สูตรนี้ใช้อยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงค่ะสำหรับน้ำเปล่านะคะ ให้เราค่อยๆเทและค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนตัวแป้งของเราค่ะ จับตัวกันเป็นก้อนมีลักษณะที่นิ่มเนียนไม่ติดมือเป็นอันใช้ได้ค่ะ เมื่อเราได้แป้งตามต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปที่ 3/4 ถ้วยตวงนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายขาวสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้เลยค่ะ เราจะนวดให้ตัวน้ำตาลนะคะ ละลายให้มากที่สุดค่ะ เมื่อตัวน้ำตาลค่อยๆละลายนะคะ สังเกตดูค่ะ ตัวแป้งจะมีความเหลวขึ้นนะคะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ หลังจากที่น้ำตาลและแป้งนะคะ ละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้เราใส่ตัวงาขาวดำที่เราบุบไว้นะคะ ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้ตัวงาและตัวแป้งเข้ากัน เพียงเท่านี้ตัวแป้งขนมเข่งงาของเราก็พร้อมนำไปนึ่งแล้วค่ะ สำหรับเข่งที่จะใช้นึ่งขนมในวันนี้นะคะ ตันใช้เป็นเข่งใบตองแห้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ ให้เรานะคะนำไปล้างให้สะอาดและหลังจากนั้นก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ทาด้วยน้ำมันค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ระวังอย่าให้น้ำมันเจิ่งนองจนเกินไปค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมเข่งของเราติดกับตัวกระทงค่ะ เมื่อทาน้ำมันจนทั่วแล้วนะคะ ก็นำตัวขนมเข่งของเราค่ะ หยอดลงไปนะคะ หยอดไปให้เต็มกับตัวเข่งเลยนะคะ เพราะว่าตัวขนมเข่งนี้ไม่ฟูแล้วค่ะ นำน้ำนะคะขึ้นตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะหลังจากนั้นนำขนมเข่งที่เราหยอดเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นนึ่งค่ะเราจะใช้ไฟกลางนะคะในการนึ่งค่ะใช้เวลานึ่งประมาณ 30-45 นาทีอันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะทำได้ทั้งหมด 5 กระทงนะคะ ก่อนปิดฝาค่ะอย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งสนิทนะคะอย่าให้ไอน้ำหยดลงหน้าขนมของเราค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวขนมเข่งของเราค่ะ ถ้าลักษณะแป้งนะคะมีความใสๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะถ้าเกิดว่าจะแต่งหน้าด้วยสีแดงนะคะก็ให้เรานำตัวสีนะคะมาแต่งได้ในตอนนี้เลยค่ะโดยการใช้ตะเกียบนะคะจุ่มไปยังสีแดงค่ะจากนั้นมาจิ้มไปตรงกลางของตัวขนมเข่งของเรานะคะ หลังจากนั้นก็นำตัวขนมเข่งนะคะออกจากซึ้งค่ะมาพักด้านนอกให้เย็นสนิทเพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ สำหรับเนื้อขนมที่ได้นะคะก็มีความนุ่มนะคะสามารถเก็บข้ามคืนได้โดยที่ไม่แข็งกระด้างนะคะแต่การเก็บก็ต้องเก็บให้มิดชิดไม่ให้โดนลมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าขนมโดนลมเนี่ยมันก็จะแห้ง รสชาติก็มีความหวานแล้วก็มีความหอมของตัวงาค่ะสำหรับใครที่ชอบงาดำก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่ทางคิดเช่นไอได้นำมาฝากทุกท่านค่ะท้ายคลิปนะคะตันมีส่วนผสมสรุปมาให้นะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว